สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่กำลัง เอ่อเป็นช่วงเวลาในปัจจุบันนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่มีข่าวคราวที่เกี่ยวกับ โจรขโมย ชุกชุมไปหมด เรื่องราวของการที่เกิดขึ้น เอ่อ ผู้ที่ เอ่อ ทำ ทำ ทำวางตัวเป็นโจร ปล้นทรัพย์ยิงขโมยอะไรต่างๆนั้นไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมาในปัจจุบันนะคะ เคยมีมาตั้งแต่อดีตแล้ว เอ่อ ด้วยความที่สมัย เอ่อ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เป็นสมัยที่มีการขยายพื้นที่ของตัวเมือง กรุงเทพ ออกไปทาง ทุ่ง รังสิต เราเรียกว่าทุ่งรังสิตนะคะ เอ่อ ขยายเป็นพื้นที่เพื่อการปลูกข้าวและทำการเกษตร เอ่อ โดยให้สัมปทาน เอกชนทำการขุดคลองและก็จัดสรรแบ่งสรรที่ดินเพื่อการเกษตรจัดสรรที่ดินเอามาขายหรือเอามาให้เช่า เอ่อ เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทย กลุ่มผู้ประกอบการกิจการดังกล่าวอย่างเงี้ยนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย ได้มีการจำแนก แยกประเภทเอาไว้อย่างเด่นชัด เมื่อครั้งที่ได้มีการจัดงานแสดงกิจกรรม เอ่อ จัดการแสดงกสิกรรม และก็พาณิชยการที่สระประทุม เอ่อ ที่สระประทุม บริเวณสระปทุมวันเคยจัด งาน เอ่อ คล้ายๆงานแฟร์ใหญ่ๆเนี่ยนะคะ คล้ายๆงาน กาชาดเงี้ย แต่ว่าเรียกว่างานแสดง การจัดแสดงงานกสิกรรมและพาณิชยการ ขึ้นครั้งแรกในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หรือปี รัตนโกสินทร์ศกรศหนึ่งสองเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โดยกระทรวงเกษตราธิการ กระทรวงเกษตราธิการก็คือกระทรวงเกษตรในปัจจุบันเนี่ยนะคะ กระทรวงเกษตราธิการ เอ่อ ได้แก่รัฐบาล มีรัฐบาล มีเอกชน แล้วก็มีบริษัท ก็คือบริษัท คลองที่ เอ่อ เป็นผู้ขุดคลอง ชื่อว่าบริษัทขุดคลองแลคูนาสยาม เป็นเข้ามาร่วมงานด้วย บริษัทนี้เนี่ยเมื่อแรกก่อตั้งนั้นเป็นการลงทุนร่วมกัน ของ เอ่อ เจ้านาย ข้าราชการและพ่อค้าก็คือพระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์ แล้วก็มีพระนานาพิษภาสี มีหลวงสาธรราชายุค มีมิสเตอร์โยอาคิม กรัสซี่ บุคคลทั้งสี่คนนี้เนี่ยก็ได้กราบบังคมทูลขอพระบรมราชานุญาตเป็นพิเศษ ใน การขุดขุดการเลือกขุดคลองก่อนผู้อื่นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ก็ได้มีการรับพระบรมราชานุญาต มีระยะเวลาทั้งหมด ยี่สิบห้า ปี ในขณะเดียวกันก็มีการผ่อนผ่อนคลายระบบไพร่ ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ จนถึงรัชกาลที่ห้า เป็นผลมาจากสภาพทางเศรษฐกิจที่กำลังขยายตัว ตลอดจนปัญหาการเมืองภายในส่งผลให้ไพร่จำนวนมากมีอิสระในการประกอบ อาชีพของตนเอง ปรากฏได้ชัดในกรณีของทุ่งรังสิต ส่งผลให้ ให้ทุ่งรังสิตนั้นกลายเป็นพื้นที่ที่ ซึ่งมีหลายชีวิตฝากความหวัง จากการดำรงชีพท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ผู้ที่อพยพมามีทางเลือกมากขึ้นก็ได้แก่พวกชาวนาอิสระ ชาวนาอิสระที่พ้นจากความความเป็นทาส ความเป็นไพร่อะไรต่างๆแล้วเนี่ย ก็มาทำมีมีมีอาชีพทำนาแล้วก็เป็นชาวนาอิสระที่ต้องบุกเบิกที่ทำกินหรือ เอ่อ ไม่ก็เป็นชาวนาที่อยู่ในระบบเช่า อันเกิดมาจากการปรับตัวของผู้ที่มีบรรดาศักดิ์ทั้งหลาย ที่ ทันต่อสภาวะการทางเศรษฐกิจด้วยการจับจองที่ดินขนาดใหญ่แล้วก็แบ่งให้เช่าเปิดให้เช่า สภาพสถานะสถานภาพของไพร่ที่ บุกเบิกที่ดินทำทำกินหรือที่ที่นาดังกล่าวเนี่ย ที่พบว่ามีภูมิหลังที่มีความหลากหลายมากนะคะคนที่มาเป็นเจ้าของผืนนาในทุ่งรังสิตเนี่ย มีแบ็กกราวด์หรือว่ามีภูมิหลังที่มีความหลากหลายส่วนหนึ่งก็มาจากไพร่ในสังกัดของมูลนายเดิมซึ่งเป็นระบบ มูลนายในอดีต เพิ่งภายหลังมีการยกเลิกไป เช่นไพร่จำนวน สี่สิบแปด คน ของ พระยา บรรราบรรบรรบรรลือสิงหนาถนะคะมันบรรดาสิงหนาถได้อพยพมาตั้งรกรากที่เมืองธัญบุรี จนมูลนายรายหนึ่งที่ ต้องมาติดตามไพร่ของตนให้กลับไปเข้าสังกัด เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด หรือไพร่บางส่วนเมื่อมูลนายเสียชีวิตลง ก็ได้อพยพเข้ามาบริเวณทุ่งทุ่งนาที่แถวรังสิตเนี่ย เช่นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก กระทรวงกลาโหมได้ติดตามไพร่จำนวน ยี่สิบแปด คนของขุนนราภิบาล เสมียน ตรากรม พระสุรัสวดีที่ถึงแก่กรรม แล้วในจำนวนนี้ก็มีไพร่ที่อยู่ในบริเวณคลองแปดวา ก็คือคลองรังสิตประยูรศักดิ์ คลองหก แล้วก็คลองสิบสาม ของเมืองธัญบุรีจำนวนสี่คนที่พบว่า ขุนนราภิบาลมีตำแหน่ง เกี่ยวกับ เกี่ยวข้องโดยตรงกับการควบคุมกำลังพลและไพร่ที่กระจัดกระจายนั้นก็ จัดเป็นไพร่สมอันถือว่าเป็นแรงงานส่วน ส่วนงานส่วนตัว ของมูลนายซึ่งพร้อมที่จะเป็นอิสระ ทันทีและได้ได้เข้ามาทำมาหากินในพื้นที่บริเวณทุ่งรังสิตแห่งนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีไพร่อีกจำนวนไม่น้อยที่หลบหนี ระบบการเก็บเงินแทนการเกณฑ์แรงงาน ของรัฐหรือว่าเงินค่าราชการ ทำให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องออกติดตามเช่นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ไพร่หลวง ของพระพระบรมเธอ พระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหลายจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ได้พยายามหลบหนีค่า เขาเรียกว่าหลบหนีจากการที่ต้องจ่ายค่าราชการ อยู่ในเขตเมืองธัญบุรีแล้วก็มีนบุรี เฉพาะที่ธัญบุรีมีจำนวนถึง เก้าสิบแปด คน การติดตามไพร่กลับมาอยู่ในการควบคุมของรัฐ เอ่อของ ของรัฐบาลคือของรัฐหรือของ มูลนายเนี่ย ทั้งการต้องมาเสียเงินค่าราชการและการเกณฑ์ทหาร ประสบปัญหาทั้งการ ประสานงานระหว่างกรมการอำเภอที่ที่เป็นพื้นที่กับเจ้าหน้าที่ผู้มาติดตาม ทำให้ไม่ทราบถิ่นที่อยู่แน่นอนไพร่ส่วนหนึ่งจึงสามารถหลบหนี จาก เจ้าหน้าที่รัฐ กลับไปยังมีกลับกลับออกไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีอิสระ เดินทางเข้ามาพำนักอยู่ในทุ่งรังสิต ดังกรณีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เมื่อมีการติดตามนายวาไพร่สม ของขุนนราภิบาลเสมียนตรากรมพระสุรสวดีซึ่งถึงแก่กรรมในท้องที่อำเภอเชียงราก เมืองปทุมธานีแต่ไม่พบตัวเนื่องจากได้ไปตั้งเรือนอยู่ที่เมืองธัญบุรีเรียบร้อยแล้ว การตอบสนองต่อภาวะการทางเศรษฐกิจของไพร่ที่หลบหนีพันธะที่มีต่อรัฐและก็มูลนายที่ดูแลเนี่ยแสดงถึงการเคลื่อนไหวของไพร่ในการเข้าทำมาหากินในทุ่งรังสิตและก็เป็นภูมิหลังของกลุ่มคนที่สำคัญซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นชาวนาอิสระ กลุ่มคนนี้เนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้มีทั้ง เอ่อเข้ามาทำการหักร้างถางพง ทำนาอย่างเพื่อเป็นอิสระแล้วก็บางส่วนก็มาเช่า ที่นาตามระบบเช่าที่ที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย ตามการครอบครองของเจ้าของที่ดินซึ่งมีอยู่มาก มากมายหลายหลายรายในเวลานั้น ในส่วนของทาง ของการดำรงชีพพบว่า ชาวนาอิสระเหล่านี้เนี่ยนะคะที่ท้องทุ่ง รังสิตแห่งนี้เนี่ย ยังมีวิถีการผลิตเพื่อตอบสนองต่อเศรษฐกิจเพื่อการส่งออกโดยมุ่งที่จะ มีการผลิตข้าวเพียงอย่างเดียว จากเดิมซึ่งในสังคมชนบทนั้น ก่อนหน้านั้นเนี่ย มีก่อนหน้าที่จะมีการทำสนธิสัญญาบาวริง ชาวนาหรือไพร่ต่างๆนั้นต่างมีวิถีการผลิตที่พึ่งพาตนเอง เป็นการพึ่งพา สินค้าต่างประเทศมากขึ้น เมื่อก่อนเคยพึ่งพาสินค้าของตนเองก็หันไป พูดง่ายๆว่าซื้อของนอกซื้อของที่นำเข้ามาต่างจากต่างประเทศต่างชาติมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เนี่ย ทำให้เห็นได้ว่า จากการประกาศ สมัยตั้งแต่รัชกาลที่สี่นะคะ ที่เกี่ยวกับสนธิสัญญาบาวริงเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ด สิ่งที่เกิดขึ้นดัง ดังดังต่อไปนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใน สมัยรัชกาลที่สี่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ดังต่อไปนี้เขาบอกว่าแต่ก่อน เมื่อมีโรงสีข้าวสารขายยังมีอยู่น้อย ตามบ้านเรือนต่างๆจนในพระบรมมหาราชวัง ก็มีครกกระเดื่อง แล้วก็ครกตำข้าวแทบทุกเหย้าทุกเรือน กลางวันหรือบ่าย แล้ว นายก็จะใช้ให้บ่าวเนี่ยไปตำครก กระสากบ้างคนละสากสองสากบ้าง แล้วก็ฝัดข้าวเป็นข้าวสารกรอกหม้อ ก็เลยทีเดียวเห็นว่าเป็นดังนี้มาแต่การก่อน ก็เดี๋ยวนี้มีโรงสี มากครกกระเดื่องก็หายสาบสูญไป เอ่อ เหมือนกับ การปั่นฝ้ายปั่นด้าย แลกี่ทอผ้า เมื่อมีชาวต่างประเทศต่างเอาผ้ามาขายเอาด้ายมาจำหน่าย จนราคาถูกกว่าด้ายที่ปั่นฝ้ายที่ทอกันในเมืองนี้ การหีบฝ้ายดีดฝ้ายปั่นฝ้ายทุกหนทุกแห่งก็เป็นอันตรธานหายไป ยังมีอยู่บ้างก็แต่การทอผ้า เอาด้ายเมืองนอกมาทอ ในบัดนี้พวกที่ร่องพวกที่ล่องข้าวเปลือก แขวงกรุงเก่ามาขาย แลมาส่งโรงสีบ้านผู้มียุ้งฉาง โดยมากคนที่คับแคบเล็กน้อย แต่ก่อนก็เคยตำข้าวกินแทบทุกเวลา แต่เวลาต่อมาก็ไม่เคยตำข้าว พากันซื้อข้าวสารจากโรงสีร่ำไป อันนี้เป็นข้อความที่ถูกบันทึกไว้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ บอกเล่าถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อเริ่มมีการค้าขายจากต่างชาติเข้ามา วิถีชีวิตคนไทยในอดีตคนไทยต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย มาจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้า การผลิตข้าวส่งเพื่อการส่งออก ก็ยังคงดำเนิน ไปอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มีการระดมปัจจัยจากทางเศรษฐกิจที่ต้องแลกมาด้วยเงินตราเป็นต้นทุนในการผลิต ในกรณีของชาวนาในทุ่งรังสิตก็เช่นเดียวกัน ดังที่บาทหลวง เจ้าเจ้าของที่นารายหนึ่งได้กล่าวเอาไว้เมื่อคราวประชุมชาวนาคลองรังสิต เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ได้กล่าวไว้ว่า ในสมัยนี้การทำนาผิดกับสมัยก่อน ต้องเป็นคนมีทุน ทุนที่ใช้ในการดำรงชีวิตเพื่อการทำนาปรากฏอยู่ในรูปของค่าใช้จ่ายต่างๆ ดังความในหนังสือร้องเรียนปัญหาของการทำนาของมิสเตอร์ปีเตอร์เออร์ปีเตอร์ออ ที่มีไปถึงพญาวงศานุประพันธ์เสนาบดีกระทรวงเกษตราเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ข้อความว่า ต้องให้เงินค่าเช่านาค่าเช่าแรง ลูกจ้าง ซ่อมโรงที่อาศัย ซื้อเครื่องมือทำนาแทนสิ่งที่เสียไป และทั้งของเบ็ดเตล็ด บริโภค เงินขาย ข้าว มาข้าวหมด แต่สิ่งของต่างๆที่ต้องซื้อตามตลาดเรือและเรือแม่ค้าในทุ่ง ในท้องทุ่งราคาแพงกว่าในกรุงเทพ เพราะสิ่งของต่างๆซื้อมาจากกรุงเทพเอาไปขายที่ทุ่งรังสิต ค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยมีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่ทำให้ผู้ที่ทำนาต้องมีการลงทุน เพื่อที่จะแลกกับการผลิตข้าว เพียงอย่างเดียว แล้วก็สามารถระบุเป็นจำนวนเงินตามการสำรวจ เมืองธัญบุรีในอดีตนั้นถือว่าเป็นเมือง ที่ชื่อธัญบุรีธัญญะนั่นก็แปลว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองที่ปลูกข้าว อย่างมากมาย ลักษณะของเอ่อที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันระหว่างเอ่อเขตกสิกรรมใหม่ในทุ่งรังสิตกับพื้นที่ซึ่งมีการบุกเบิกมาก่อนหน้านี้ และทุ่งแสนแสบ ความแตกต่างมาจากปัจจัยด้านการเป็นเจ้าของที่นา ซึ่งทุ่งรังสิตมักจะเป็นที่นาของผู้ที่มีบรรดาศักดิ์ ที่มาจับจองหรือซื้อต่อจากบริษัทขุดคลองแลคูนาสยาม ชาวนาจำนวนมากอยู่ในสถานะเป็นผู้เช่าทำนา ซึ่งต้องเลี้ยงชีพด้วยการปลูกข้าว เพื่อหารายได้มาจ่ายเป็นค่าเช่า และซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคสำหรับดำรงชีวิต ก็ทำให้มิไม่ได้มี จึงไม่มีการคิดบำรุงหรือเพาะปลูกพืชอื่นๆ หรือเลี้ยงสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพอย่างเขตกสิกรรมเก่า เช่นเดียวกับทุ่งแสนแสบ ยิ่งกว่านั้นเนี่ย การเปิดพื้นที่ทุ่งรังสิต แม้จะมีราษฎรอพยพเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมาก ก็ไม่ได้มีการรวมตัวหรือลงหลักปักฐานเป็นชุมนุมหรือหมู่บ้านที่มีระยะเวลายาวนานจนสามารถปกป้องตนเอง เช่น ถ้าในกรณีที่มีนักเลง ในท้องถิ่นหรือมีหัวหน้าชุมชนที่เข้มแข็งเหมือนเขตกสิกรรมเก่า ใน รายงานของบริษัทขุดคลอง แลคูนาสยามเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้กล่าวถึงลักษณะการอยู่อาศัยของราษฎรในบริเวณทุ่งรังสิตที่ไม่สามารถปกป้องตนเองจากคดีโจรผู้ร้ายได้ โดยบันทึกเอาไว้ว่า ด้วยราษฎรชาวนาในบริเวณคลองต่างๆแขวงเมืองธัญบุรีนครนายกและฉะเชิงเทรา มาร้องทุกข์หลายรายว่าการปล้นสะดมแลต้อนฝูงกระบือกลางวันปีนี้ชุกชุมมากกว่าทุกปี ถ้าอยู่ด้วยกันเพียงสี่ ห้าถึงหกโรงเป็นหมู่หนึ่ง ก็อยู่ไม่ได้โดยไม่มีกำลังพอที่จะปกป้องตนเองจากผู้ร้าย จำเป็นต้องอพยพหนีเมื่อราษฎรมาร้องเช่นนี้บริษัท จะนิ่งเสียก็ไม่เป็นการควร การเปิดพื้นที่ทุ่งรังสิตให้สร้างโอกาส ให้แก่บรรดาไพร่ที่ระบบเดิมอพยพเข้ามาแสวงหาโอกาสทางเศรษฐกิจ ในฐานะที่เป็นชาวนาอิสระเนี่ย แต่สิ่งที่คนเหล่านี้ต้องเผชิญก็คือบรรดาโจรผู้ร้าย ในรูปแบบต่างๆมากมายที่เป็นปัจ โดยที่ปัจจัยการตั้งถิ่นฐานและก็เศรษฐกิจเงินตราเป็นเครื่องกระตุ้นให้เกิดคดีอาชญากรรม ที่มีการใช้อาวุธปืนเสริมประสิทธิภาพก่อคดีขึ้นมากมาย ในอีกด้านหนึ่ง เอ่อก็จะสะท้อนถึงความต้องการอาวุธปืนของราษฎรเพื่อเอามาไว้ป้องกันตัวเอง จากโจรผู้ร้าย ปรากฏคดีต่างๆเกิดขึ้น ความรุนแรงของคดีอาชญากรรมในพื้นที่แห่งนี้เนี่ย เป็น ด้านคดีที่สัมพันธ์กับการ แพร่หลายของอาวุธที่เอามาใช้ในการ ก่อการ ปล้นสะดมทั้งหลายเนี่ยจึงนำมา การวิธีการหาอาวุธมาจึงมี ได้มาซึ่งวิธีต่างๆมากมาย การแพร่หลายของอาวุธปืนในเขตทุ่งรังสิตเนี่ยนอกเหนือจากมีการซื้อขายอาวุธปืนแล้วเนี่ย ก็ยังมี บริเวณทุ่งรังสิตยังมีการแพร่หลายของอาวุธปืนที่เข้ามาในพื้นที่โดยมีที่มาจากวิธีการต่างๆโดยที่ผู้ที่แสวงหาผลประโยชน์ในบริเวณนี้เนี่ย บริษัทขุดคลองและคูนาสยามในฐานะเจ้าของเขตสัมปทาน มีการนำอาวุธปืนเข้ามาเพื่อใช้ป้องกันทรัพย์สินของตนเองด้วยทรัพย์สินที่มักจะถูกผู้ร้ายเข้ามาปล้น ดังนั้นบริษัทเองจึง ขออนุญาตสั่งปืนวิน วิน วินเชสเตอร์เป็นชื่อเป็นชื่อประเภทของปืนนะคะ ชื่อสั่งซื้อปืนเอ่อซื้อปืนวินเชสเตอร์ พร้อมกระสุน สองพันแปดร้อย นัด ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ซึ่งก่อนหน้านี้บริษัทได้เคยสั่งปืนมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง จำนวน สี่ ครั้งเป็นปืน สิบหก กระบอกกระสุน สองพันหกร้อย นัด นอกจากนี้จะใช้อาวุธปืนประจำกายของเจ้าหน้าที่ของบริษัทแล้วเนี่ยยังมีการแจกจ่ายอาวุธปืนให้กับราษฎรในพื้นที่เพื่อไว้ต่อสู้กับผู้ร้ายอีกด้วย โอ้โหนี่ถือว่าเป็นความน่ากลัวของ บรรดาโจร ผู้ร้ายที่มาก่ออาชญากรรมความรุนแรงแล้วก็อาวุธปืนแถวแถวบริเวณทุ่งรังสิตที่มีมาตั้งแต่อดีต ไม่แตกต่างอะไรกับเหตุการณ์ความรุนแรงในปัจจุบันเลยนะคะที่เกิดจากบรรดาโจรผู้ร้ายอาชญากรแล้วก็อาวุธปืนที่มีการลักลอบแพร่หลายอยู่ใน ปัจจุบันแต่เรื่องราวของ ทุ่งรังสิตกับโจรชาวนาและก็อาชญากรรมยังไม่จบนะคะ ติดตามเรื่องราวได้ใหม่ในคราวต่อไป วันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญยรัตกลินผู้ดำเนินรายการต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ